มื้อนี้สิพามาเบิ่งขี้ไก่หลังจากอบได้3มื้อ อบได้3มื้อก็เปิดออกมา ก็แห้งดีอยู่ครับ เป็นฝุ่นงามอยู่ แห้งดี นี่ครับ ขี้ผงที่เปิดออกมา งามอยู่ครับ อบได้3มื้อเปิดออกมาเป็นผงดีอยู่ มีขนไก่นิดหน่อยที่บ่ละลายบ่เปื่อย มื้อนี้ก็สิเอาขี้เข้าถัง ก็เลยต้องเปิดปุ๋ยผงออกจากถังใหญ่ เพื่อได้เฮาสิเอาขี้ไก่เข้าถังครับ ถัง6เมตรเราต้องเปิดออกให้เหลือเม็ดหนึ่ง เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งครับ เฮาสิรู้ได้จั่งใด ไปครับ ก่อนอื่นต้องพู้นละขึ้นไปเบิ่งเทิงถัง ปวดขาตัวนี้ ครับ พอดีขึ้นมาแล้วก็ นี่ครับ เราต้องเปิดฝาตัวนี้ออกก่อน เปิดฝาแล้ว เอาเหล็กตัวนี้แทกเบิ้ง ย้อนลงไปเบิ้ง ย้อนลงไป โผล่เม็ดหนึ่ง โผล่ขึ้นมาเม็ดหนึ่ง ถ่ายคลิปมืดเลย ครับเอาเหล็กตัวนี้ย้อนเบิ้ง ถ้าเหล็กตัวแทกนี่ เสมอกับ ปากถังกลับไปว่ามันสิเหลือเม็ดหนึ่ง เมื่อกี้แทกเบิ้งเหล็กโผล่ขึ้นเม็ดหนึ่ง นั่นแสดงว่า มันเหลือฝุ่นอยู่2 เม็ดจากพื้นถังขึ้นมา ครับผมเปิดอีกประมาณ40นาที เปิดอีกประมาณ40นาทีก็ปิดได้ ตอนบ่ายเราก็จะได้เปิดฉี่ไก่ ออกมาจากเฮาเราก็ ลงถังตามเดิมครับผม ครับกับประมาณนี้ครับ แค่นี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเช็คเบิ้ง ให้เหล็กนี่อยู่ ปากถังพอดีครับ ถังนี่สูง6 เมตรครับ อ๋อตอนนี้เหลืออยู่20 เซน เดี๋ยวเปิดอีก15 นาที ขี้ผงก็สิเหลือเม็ดหนึ่งพอดี ครับผมเปิดอีก มันอีก20 เซนเปิดอีกจัก15 นาทีครับ ปิดเลยครับ ตอนบ่าย ก็ได้เอาขี้ไก่ออกจาก คอกไก่ลงถังตามเดิมครับ